ดนะครับนะ วันนี้มาซ่อมรถ อยู่กับช่างไฟอยู่กับช่างไฟ ที่แจละแมนะครับ อุบลราชธานี ทำไฟ เอฟ ซี ยังไม่เข้ามานะ ผมมาเช็คไฟหน้า เพิ่มความสว่างหลอดไฟหน่อย ที่ อู่ช่างมินเนี่ย ช่างไฟ ตำบลแจละแมนะครับนะ ยังไม่มีใครเข้ามานะครับเนาะ <laughs> จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมมาอยู่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้อากาศสว่างแจ้งดีจังเลยครับ หน้าหนาวหรือหน้าร้อนก็ไม่รู้ ดูดีนะ วันนี้มาทำไฟ เอา เอฟ ซี ยังไม่เข้ามา ดูรถผมเนี่ย ก็ เขมรก็ยังรบกันอยู่นะครับนะ ยังไม่ยุติ ก็ ความเห็นต่าง ความคิดเห็นต่างความที่ก่อให้เกิดปัญหาบ้านเมือง เห็นไหม ก็ส่งผลกระทบ โดยเฉพาะระบบเศรษฐกิจ ส่งผลความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับนะรอ เอฟ ซี ก่อน เอฟ ซี ยังไม่เข้า <laughs> ผมไลฟ์สดแต่เช้าเลยนะนะ ก็ เอฟ ซี ยังไม่เข้า ไหนดูที่รอ เอฟ ซี หน่อย เนี่ย ให้ดูเนี่ยผมมาซ่อมรถผม อืมเนี่ย ซ่อมคันนี้แหละ ที่อยู่ช่างมินเขา นะ อืม ที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะ ช่างไฟ ก็ เรียกว่า จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ก็เป็นจังหวัดแถบภาคอีสานที่ใหญ่ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวนี้ผมกลับขึ้นมาจะมา เอาข้าวสารไปส่งกรุงเทพนะครับนะ พี่สาวทำนา สีข้าวสารขาย ส่งกลุ่มเฉพาะวง เป็นข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะ ส่งขาย ให้กับพรรคสมัครพรรคพวกเขาที่กรุงเทพนะครับนะ รู้สึกว่า เขาจะขายกิโลกรัมละข้าวสารขาวนะครับนะเอาสวัสดีนะครับนะท่านที่เข้ามานะครับนะ วันนี้ผมมาซ่อมรถผม <laughs> ดูคันนี้นะครับซ่อมไฟครับ มาซ่อมไฟรถ นะ ก็ที่มินนะครับนะ ตำบลแจละแมอำเภอ เมืองจังหวัดอุบลราชธานี อืม ก็ ตอนนี้สภาวะ ความขัดแย้งระหว่าง ไทยเขมรนี่ก็ยังอยู่นะครับนะ แต่ไม่ส่งผลกระทบมาถึงในเมืองนะริมริมชายแดนเนี่ยก็โดน ยังยิงกันอยู่นะครับนะ แต่ในจังหวัดนี่ก็สวัสดีนะครับนะท่านที่เข้ามา จะแชท ก็รักษากฎ ของ ชุมชนด้วยนะครับนะ ท่านสามารถแชทได้คุยได้นะครับนะ ตอนนี้ผมมาอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนะ ซ่อมปรับปรุงรถผมเห็นไหม ก็เพื่อความสะดวกเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เรื่องของฟืนไฟเนี่ยต้องให้สว่างนะครับนะ รถยนต์ เพราะฉะนั้น การรักษาเนี่ยมันก็ต้องธรรมดานะครับนะเป็นของธรรมดา ก็ฝาก เอฟ ซี เนาะ ช่วงนี้ ประเทศไทยเราบอกว่าฤดูหนาวแต่ว่า พอออกมาสายมานี่แดดจ้ามันร้อนนะครับนะ <laughs> จังหวัดอุบลร้อนนะครับนะไม่หนาว อืมไม่หนาว เรียกว่าไม่หนาวเลยนะ เดือนธันวาจะปีใหม่แล้ว โลกมันเปลี่ยนแปลงไปครับนะ สภาวะภูมิอากาศ โลกมันร้อนขึ้นตอนนี้ แล้วก็บรรยากาศ บรรยากาศของโลกก็เปลี่ยนแปลงไปนะ เดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็แล้งมึง <laughs> มาปีนี้อากาศก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะนะ แต่ก็ไม่มีฝน ครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ สำหรับ การต่อสู้กัน แย่งชิงดินแดนกันระหว่างไทยกับเขมรก็ ยังยังไม่ยุตินะ เมื่อเช้ารัฐบาลคุณ อนุทินก็บอกอยู่ว่า ไทยเนี่ยอยากจะสงบศึก ไม่อยากรบอยู่แล้วนะครับนะแต่เขมรเนี่ยเป็นฝ่ายยั่วยุนะครับนะ ก็ เขาก็มี การร้องเรียนไปตาม เมืองต่างๆตามทั่วโลกนะครับตามตาม เพื่อจะ บอกว่าเขาถูกต้องอ่ะประเทศเขมรเนี่ย แต่การกระทำไม่ถูกต้อง เป็นประเทศที่ไว้ใจไม่ได้นะเขมรเนี่ย มันเป็นไปมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้วนะครับนะ ว่าประเทศไทยเราเนี่ย พอเรา เกิดการอ่อนแอหรือทะเลาะกันภายในเนี่ยทำให้ประเทศชาติเราอ่อนแอเนี่ย ประเทศเขมรมักจะกระด้างกระเดื่องอย่างที่ผมบอกนะครับนะ ในยุคสมัยอยุธยาพระนเรศวรในยุคที่ พญามหากษัตริย์ศึกรัชกาลที่หนึ่งของเราเนี่ยกรุงเทพมหานครนี่นะ อืม เคยไปปราบไป กบฏเขมรนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้น ฮุนเซนเนี่ยก็ เข้ากับอีหลอบเดิมนะครับนะ ฮุนเซนเนี่ย ทั้งๆที่ ตัวเองอ่ะ ตัวเองก็ บอบช้ำพัฒนาก็ไม่ดีอยู่แล้วเศรษฐกิจก็ตกต่ำ นะ ก็ยัง หาเรื่องที่จะให้ประเทศชาติไม่เกิดความสงบนะประชาชนก็เดือดร้อนนะ ผมถึงบอกแล้ว อารยประเทศเขาก็ประณามนะนะ เขาอยากให้ยุติ ให้เรายุติไม่ได้นะนะ ถ้าเขมรยังไม่หยุดเนี่ย มันต้องถล่มนะนะ <laughs> ผมความคิดของผมนะอ๋อ สวัสดีนะครับนะ ครับ คุณ ไพวัน นะนะ ก็ ถ้าเข้ามานะไทยนี่จะยอมไม่ได้นะต้องถล่มให้ยับเหมือนกันนะนะถ้าไม่ยอมถ้าไม่ถ้าเขมรไม่ยอมหยุดแล้วไม่ปลดอาวุธเนี่ยเราต้องถล่มให้เข็ดนะนะ เราจะไปยอมไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้มัน ไม่รู้ว่า ความคิดเห็นที่เป็นที่รู้จักนะ <laughs> ครับ เพราะว่า ถ้าเราอ่อนข้อให้เนี่ยเขมรก็จะได้ใจ ประเทศไทยต้องเอาจริงครับ เราจะไปยอม กันไม่ได้ครับอย่างเงี้ย เพราะประเทศเขมรเนี่ยเป็นประเทศที่หาเรื่องนะเป็นพวกประเทศที่งองแงโดยเฉพาะฮุนเซนเนี่ย แล้วการปกครองของเขาเนี่ย มันจะเป็นกึ่งเผด็จการนะไม่ใช่ประชาธิปไตยนะ แล้วก็สะสมแหล่ง อบายมุข แล้วก็สแกมเมอร์ต่างๆที่ ส่งผลกระทบต่อโลกเลยนะ โดยเฉพาะประเทศไทยเราอยู่ข้างเคียงเนี่ยโอ้โหต้องเดือดร้อนนะครับนะ เงินธนาคารเงินฝากในธนาคารหายเออ ประชาชนเดือดร้อนนะครับ ครับ ก็ ต้องระมัดระวังนะครับนะประเทศเขมรเนี่ยโอ้โห เป็นตัวก่อความวุ่นวายจริงๆนะ เอเชีย แหลมทองเรามันน่าจะสงบสุข ทำธุรกิจแข่งกับ ทวีปอื่นเขานะ กลับมาต่อสู้รบกัน ก็เพราะว่าความคิดของผู้นำ ไม่ดีนี่นะครับ ประเทศไทยเนี่ย ขออย่านะอย่าให้มีผู้นำแบบนี้ แล้วก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้วประชาชนนะผมฝากไว้ด้วย ก่อนจะเลือกตั้งเนี่ยให้คิดให้ดีนะครับนะ ว่า เลือกผู้นำเนี่ยต้องเลือกผู้นำที่มีความฉลาด มีความรอบรู้แล้วก็มีคุณธรรมนะครับนะ สร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้ประเทศจะเป็นสุขแล้วประเทศก็จะพัฒนานะ แต่ถ้าคุณเห็นแก่เงิน เห็นแก่พวกพ้องเนี่ย ประเทศชาติก็จะลำบากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะพี่น้องชาวไทยทุกท่าน นะ ประเทศเราได้เป็นประชาธิปไตยแล้วก็ต้องรักษาไว้นะ ทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยเจริญก้าวหน้านะครับนะ ให้ประชาชนมีความสุข แล้วก็เท่าเทียมนะ ไอ้คนขี้เกียจนะพวกขี้เกียจน่ะ ก็ ไม่รับผิดชอบตัวเองอ่ะมันก็ยากจนอยู่เช่นเดิมนะนะ ผมว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ยไม่จนหรอก ถ้าขยันซะหน่อยนะนะมีความคิดพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ไม่มั่วหมกมุ่นกับอบายมุขนะนะ ก็ ดำเนินชีวิตแบบเรียบง่ายโว้ไม่อดนะครับนะประเทศไทย <laughs> เพราะว่าทรัพยากรของเราก็มีนะแล้ว คนไทยเราเนี่ยก็อบอ้อมอารีฝาก นักการเมืองแล้วก็พวกข้าราชการทั้งหลายเนี่ยนะ อย่าเอารัดเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไปนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอไว้แค่นี้นะครับนะ ผมจะถือโอกาสลาท่าน ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับนะ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ